ป้ายนับวันและป้ายแสดง วันเดือนปีครับผม ขนาดตัวเลข 2.3 นิ้วครับ ด้านบนนี้เป็น ป้ายนับจำนวนวันครับนับขึ้นอัตโนมัติสามารถปรับตั้งค่าได้ส่วนด้านล่างเป็นป้ายแสดง วันเดือนปีนับขึ้นอัตโนมัติครับผมปรับตั้งค่าได้ตัวเลข 2.3 นิ้วเหมือนกันครับ สามารถนำไป ใช้ในงานที่ต้องการครับตัวอย่างเช่นงานป้ายแสดงความปลอดภัยในโรงงานต่างๆครับสามารถ จากป้ายที่สอดตัวเลขนะครับสามารถนำป้ายตัวนี้ไปใส่ได้เลยโดยตัดช่องให้พอดีกับป้ายแล้วนำตัวป้ายยัดใส่ไปที่ช่องได้เลยนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ผมจะสาธิตการตั้งค่าตัวด้านบนนะครับเป็นตัวเลข3หลักนับวันนะครับ ข้างป้ายก็จะมี3ปุ่มนะครับปุ่ม กด นับขึ้นลงแล้วก็ล้างเป็น000ได้ครับผม ผมจะลอง กด วันนับขึ้น1วันนะครับกรณี ก็จะ กดเข้าตั้งค่านะครับค้างไว้ 3-5 วิก็จะ มาเข้าตั้งค่าวันนะครับ ผมจะ ตั้งเป็น256 วันนะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นการตั้งนาฬิกานะครับผมให้ตรงกับนาฬิกาปัจจุบันนะครับ6 นาฬิกา ตัว N นี่เป็นเลขนาทีครับผม6:05 น.ครับเราก็ตั้งให้ตรงกับนาฬิกาครับ ถ้ากดเข้าไปจากนั้น ก็จะออกมาแสดงวันที่เราตั้งไว้นะครับ256 วัน ครับต่อไปจะ สาธิต การตั้งค่านะครับผม เมื่อต้องการจะกดให้วันนับขึ้นไป1วันนะครับ แล้วก็กดไว้2วิครับผม ก็จะขึ้น260วันค้างไว้นิดนึง261วันนะครับส่วนปุ่มถัดมาครับกดลงครับ260 259ส่วนถ้าต้องการ เข้าไปตั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้ากด ทีละวันอย่างเงี้ยมันช้าก็เราสามารถเข้าไปกดค้างเลยครับจนหน้าจอ3หลักนี้หายไปจากนั้นก็ปล่อยครับผมก็จะเข้าไปตั้งที่หลักร้อยเลยครับ ก็เลือกจำนวนวันที่ต้องการได้เลยครับผมเช่น660วันนะครับเมื่อตั้งเสร็จแล้วก็กดสวิตช์ที่2ครับผม ก็จะเข้าไปตั้งนาฬิกาครับผมแล้วก็ตั้งให้ตรงกับนาฬิกาปัจจุบันนะครับ 10:15 น.ครับ จากนั้นก็จะออกมาครับผม แสดงเป็น660วันตรงจุดนี้แสดงสถานะว่านาฬิกาในป้ายเดินอยู่นะครับถ้าจุดตัวนี้ไม่เดินก็คือเลขจะไม่ขึ้นตอนเที่ยงคืนนะครับก็ต้องถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่ครับเพื่อให้จุดกระพริบครับผม ส่วนปุ่มที่3ครับปุ่มล่างสุดจะเป็นการล้าง เลขให้เป็น00เลยนะครับ กดค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ เลขก็จะกลายเป็น0001ครับผม ครับจะอธิบายการใช้งาน ตัวเลขแสดงวันเดือนปี8หลักนี้นะครับ ก็ ด้านข้างก็จะมี3ปุ่มเหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการกด ขึ้น1วันก็กดค้างไว้นะครับ แล้วปล่อยนะครับ ก็จะเป็นวันที่20กดไว้ปล่อยครับ วันที่21นะครับ ถ้าต้องการกดลงมา1วันก็กดปุ่มดาวนะครับผม แล้วปล่อยนะครับ เหลือ20 19วันนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราต้องการไปตั้ง ตัวเลขวันเดือนปีของแต่ละตำแหน่งเลยนะครับ ก็ กดค้างเหมือนกันครับ ประมาณ 3-5 วินะครับ เมื่อจอดับแล้วปล่อยนะครับ แล้วเลขวันก็จะขึ้นมานะครับทีนี้ก็สามารถกดเร็วได้เลยนะครับ เลือกตำแหน่งที่เรา ต้องการจะไปได้เลยนะครับ เช่นวันที่10ถัดไปนะครับเมื่อได้ เลขที่ต้องการแล้วกดปุ่มที่2ครับ ก็จะเป็นเลขเดือนนะครับ12เดือนก็เลือกไปได้นะครับ ได้แล้วกดปุ่ม2ครับ ถัดไป ก็จะขึ้นมาปี 2024 ครับ นี่กดเลือกปีที่ต้องการครับ ปี 2040ถัดจากนั้นนะครับ ก็กดเข้ามาปรับ จากปีคศนะครับ ก็จะเป็นค่า H นะครับ จะเป็นเลขนาฬิกานะครับ ที่อยู่ด้านใน H นี่คือเลขชั่วโมงครับผม ก็ปรับตั้งให้ตรงกับเวลา นาฬิกาปกติครับปรับเป็น 14 นาฬิกาครับ ต่อไปก็จะเป็น N 58 คือเลขนาทีนะครับ แล้วก็ปรับให้ตรงกับ เลขนาทีปัจจุบันนะครับ ของนาฬิกา 14 นาที เมื่อตั้งเสร็จจอก็จะดับแล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่ครับ ก็จะแสดงวันเดือนปี ที่เราตั้งไว้นะครับ และจุดตรงจุดสุดท้ายนี่ก็จะเดินนะครับ ผมจะกระพริบแสดงว่านาฬิกาด้านในเดินอยู่นะครับ ถ้าจุดไม่กระพริบนะครับ จุดดับหรือจุดค้างก็ ให้เสียบปลั๊กใหม่นะครับ จุดก็จะเริ่มกระพริบครับผม การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับผม